สวัสดีค่ะมังกรอ่า มาแล้วนะคะสำหรับคลิปในเดือนเมษายนนะคะ เรื่องงานนะมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าที่การงานนะเช่นย้ายที่ทำงานไปเลยนะคะไปอยู่สาขาใหม่นะ อย่างที่สองนะคะเอ่อออกจากที่เดิมนะคะแล้วก็ไปทำที่อื่นที่มันก้าวหน้ามากกว่านี้นะ น้องเห็นว่าใดๆซะงานเนี่ยอืมมันจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความเชื่ออะไรบางอย่าง นะคะเหมือนเราต้องฝึก skill นะ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่า รับทุนนะคะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปเสริม คอร์สต่างๆนะคะให้เราเนี่ย มีความสามารถมากขึ้นนะคะ เรื่องงาน อี พี นี้ถึงแม้ว่าจะต้องพึ่งพาตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีบริวารนะคะที่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเดี๋ยวจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่จะต้องเป็นนายหน้านะคะไปช่วยเหลือ ลูกน้องนะคะ บริวารเราอะไรอย่างเงี้ยคุยกับผู้ใหญ่ให้ให้มันราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องงานเห็นว่า มันมีในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะจากแดนไกลจากทางไกลหรือบางท่านคือคุณโอเคเราจะ move on แล้วนะคะ รองานรอข่าวเรื่องงานอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดือนเมษายนนี้มันก็จะได้แล้วนะคะข่าวดี เรื่องงานที่รอคอยมาตั้งนานนะคะถ้าอยากจะ go inter นะคะ ไปทำงานต่างประเทศอ่ะมาแล้วนะคะ โอกาสมาถึงคุณแล้วก็ไปได้เลยนะรวมไปถึง การ rebrand ตัวเองใหม่ด้วยค่ะหมายถึงแบบว่าเอออาจจะต้องกลับมานั่ง พัฒนาปรับปรุงนะคะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานเช่นวิสัยทัศน์ Product พี อาร์ Marketing ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จำเป็นที่จะต้องไป push ตัวเองในเรื่องของความรู้เพิ่มเติมค่ะ อืม มันจะดีกว่าเดิมนะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่า เราต้องเน้นในเรื่องของการพัฒนานะคะ มีแผนมั่นใจในตัวเอง มันถึงจะไปได้รอดมันถึงจะเรียกลูกค้านะคะใหม่ๆเข้ามาได้นะแล้วก็เอ่อต้อง เล็งในเรื่องของ ศักยภาพของคนที่จะมาช่วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมประมาณนี้นะหลักๆมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะถึงแม้ว่าจะพึ่งพาตัวเองแต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากเพราะว่ามี partner ที่ค่อนข้างดีนะ แต่อาศัยในเรื่องของการเพิ่ม skill ทักษะอะไรบางอย่างนะคะให้ตัวเราเองอะเก่งกว่าเดิมให้มันแน่นกว่าเดิมให้มันแบบ เหมือนอัปเดตซอฟต์แวร์ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องเรียนหลักสูตรเรียนคอร์สอะไรกันต่อไป ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยมันมีภาระหนี้สินหรือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อโฟกัสในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการบริหารการเงิน อืม แต่มันดีที่ อี พี เนี้ยมันมีโชคลาภเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะถูกหวยนะ เสี่ยงโชค บริวาร ให้ ให้โชคเรานะคะ มีช่องทางการเงินใหม่ๆอะไรเงี้ย อี พี นี้จะค่อนข้างรอบคอบและใจเย็นในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ใช้ไปแล้ว มันดียังไง ใช้ไปแล้วมันได้อะไร อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการค้ำประกันนะคะ ให้กับบุคคลอื่นๆนะ แล้วก็ เอ่อ เป็นไปได้อะค่ะ อาจจะต้อง เช็คในเรื่องของสัญญานะคะ ที่เราไป กู้เขามาให้ดีๆนะ เพราะมันขึ้นไพ่ไม่ค่อยดีอะไร นะคะ ก็อาจจะโดนตลบหลังได้นะคะ มันดูแบบ มัดมือชกอะเรื่องเงินอะอืม เหมือนมีอยู่แต่มันก็ต้องเสียไปอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีปัญหาให้ต้องได้จ่ายก็ต้องจ่าย แต่ไม่ได้ถึงขั้นติดขัดอะไรนะ แต่ว่าปัญหามันยังต้องแก้กันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาศัยในเรื่องของการอดทนรอคอยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีโชคมาให้เราได้รู้สึกดีนะ บางท่านคือซื้อบ้านซื้อรถเนาะนะคะ ลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าไปกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่า ความผิดพลาดในอดีตนะคะ อย่าปล่อยให้มันมารบกวนเรานะคะ เอ่อ น้องเห็นว่าการเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ย การมีความหวังใหม่โชคช่วยนะคะ ข่าวดี นะ เออ มันมีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปให้พลังงานต่างๆนะคะ มันมารบกวนเรา ทีนี้เรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะคะ รวมไปถึง ช่องฟัน ช่องปากนะคะ ข้อต่อนะ เอ่อ ไขข้ออักเสบนะคะ กระดูกหัก การเจ็บปวดเรื้อรังจากข้ออักเสบ อืม แล้วก็ความเครียดนะคะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ อีกอย่างก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อืม นะ อ่ะ ไปต่อกันใน part ของ ความรักบ้างค่ะ มาค่ะ part ของคนโสดนะคะ คนโสดมังกรใน อี พี เนี้ย ถ้าคุณนะ ตัด เอ่อ trauma ในใจนะคะ ความเศร้าความเสียใจ สิ่งใดๆที่คุณยึดติดนะคะ แล้วคุณทำให้ตัวเองอะปล่อยวางได้อะ น้องมองว่าคุณจะเจอ connection ใหม่ที่ดีกว่าเดิม อืม มันเหมือน เป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทำให้เรา คิดได้นะคะ realize ได้นะ เห็นภาพ อะไรบางอย่างของความเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะ เหมือนเรา รู้ ปมปัญหาแล้ว เหมือนเราไข สิ่งที่ข้อเป็นข้อข้องใจอะสิ่งที่ทำให้เราแบบติดอยู่ตรงนั้นอะ มาตลอดอะได้แล้ว อี พี นี้นะคะ มันเป็น อี พี ของการหลุดพ้นนะคะ จาก ความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ จากการทรมาน อืม ถ้า มังกรบอกว่าเออแบบ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเขาแบบหลอกเราเขาไม่ได้จริงใจกับเราอะไรเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็น อ่า energy ที่ กำลังจะได้เจอกับความโชคดีนะคะ เพราะคุณกำลังจะได้พบกับคนที่เขาแบบ support คุณได้เนาะนะคะ มีหน้าที่การงานค่อนข้างสูง อ่า นะ สามารถ support เป็นทีมเชียร์ให้เราได้ มีจุดยืนที่เราสามารถพึ่งพาเขาได้นะคะ ส่วน จะเอาไม่เอาอ่ะ อันนี้อีกเรื่องนึงนะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ แต่ บาง energy อ่ะก็เลือกตัวเองนะคะ เลือกงานเลือกเงินนะ คือเหมือนเราอยู่คนเดียวเรา happy เราไม่ได้เหงาอะไรนะคะ เรามาโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายชีวิต ความ success นะคะ ในเรื่องของการงาน จุดยืนทางสังคม การเป็นที่ยอมรับนะคะ ของผู้อื่นอะไรเงี้ย ก็ดี ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันพอเราหลุดจาก ปม ความเศร้าเสียใจอะไรใดๆก็แล้วแต่มันเป็นวงจรของการเริ่มต้นใหม่ทันทีนะคะ ไม่ได้พักเลยนะคะ ไม่ยังไม่ได้ทันได้พักเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เอ่อมัน เนี่ยแหละ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราอะต้องมาดูดวงกัน เพราะว่าชีวิตคนเราอะมันมีคำว่าดวงอยู่ในพวกเราทุกคนนะคะ ไม่สามารถกำหนดได้นะคะ ว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง เหมือนใน อี พี อี พี นี้ของมังกรเหมือนกันนะคะ ที่มันก็ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าเราจะได้เจอคนใหม่ที่มันใช่กว่าคนเก่า ในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุเนาะนะคะ แต่จะเอาไม่เอาอันเนี้ยคือมันอยู่แล้วแต่เคส อืม เพราะบางเคสก็แฮปปี้กับการเริ่มต้นใหม่มันแบบเออผมหลุดพ้นแล้วนะ ผมก็แบบ ไม่มีใครใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยคือผมอยากฮิวตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่บางท่านคือมันเหมือนพอจบปุ๊บมันได้เริ่มต้นใหม่เลยมันมีคนใหม่เข้ามาที่ก็อลังการอยู่แบบ น่าสนใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็ดูแล้วเขาก็เป็นคนนั่นอะ ใหญ่อยู่อะ <laughs> มีอำนาจวาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออใช่ใช่นะ ทีนี้คำแนะนำนะคะเขาบอกว่าให้คุณอะ พูดความจริง อืมไม่ต้องโกหกใครไม่ต้องโกหกตัวเอง พูด อะไรก็ได้ที่มันเป็นความรู้สึกของเราที่ตรงไปตรงมานะคะ มันจะเหมือนเป็น point ที่ทำให้หลายๆอย่างมัน ถูกแก้ไขอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็ต้องสื่อสารอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยึดหลักในเรื่องของการ sincere เข้าไว้ก่อนนะแล้วหลายๆอย่างมันก็จะแบบ go with the flow มันก็จะมีจุดเปลี่ยนผ่านหรือว่าผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม ขึ้นมาถ้าคุณไม่เอาเขาคือคุณก็พูดตรงๆไปเลยว่าเออฉันนะเคยอย่างนั้นอย่างนี้เสียใจมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียวเราอยู่คนเดียวแล้วเราแฮปปี้เราไม่อยากกลับไปทุกข์อีกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการสื่อสารเช่นเดียวกันนะคะที่เราก็พูดความจริงนั่นแหละว่าเออเออชีวิตเรามันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมไม่แย่ไม่แย่นะคะก็ถ้าไม่เอาเขาก็บอกเขาไปตรงๆ แค่นั้นเองมันก็อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องได้ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายเขาไม่ได้อยากเป็นอะไรกับเราอะไรเราก็ respect เขาหมายถึงเราก็เข้าใจได้ไม่ต้องไปบังคับกันนะประมาณนี้ อ่ะไปต่อกันใน part ของคนคุยค่ะ มาค่ะต่อกันใน part คนคุยนะคะ โอ้พอหน่องเปิดไพ่ปุ๊บนะ มันเด้งโดดมาเลยอะ เพลงเนี้ย เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที <laughs> ใช่ไหมอ่ะตอบหน่องที่ด้านล่างใต้คลิปนะความเหงาเป็นเหตุไงอืมหน่องว่าตอนแรกใครหนึ่งคนในที่เนี้ยไม่คิดจะจริงจังเออเป็นคิงถือดาบกับห้าเหรียญแล้วก็ไนท์ถือไม้เท้า นะเออเราโซโล่ในเรื่องของการผจญภัยอยู่แล้วนะคะไนท์ถือไม้เท้า ตามที่รู้ๆกันอยู่ แต่ดันไปเจอตอนะคะตอในที่นี้คืออะไรนะ ไปไปมามาคือเขาไม่ได้โสดนี่ว่าใครหนึ่งคนในที่นี้มีเจ้าของแล้วไม่เป็นตัวมังกรเองที่มาหลั่นล้าแบบไม่โสดอะแล้วมาหลั่นล้าก็เป็นเขาอะที่ไม่บอกคุณอะเออ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ ชู้รักไปโดยที่ไม่รู้ตัวอืม เหตุเกิดจากความเหงาอืม เลยกลายให้เราเลยกลายเป็นว่าเออเราต้องกลายเป็น โลกใบที่สองนะคะรอกันนี่นะคะ อ้าว ไหนบอกว่าโสดไงทำไมรอกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งใครหนึ่งคนในที่เนี้ยเขาก็ต้องชั่งใจเลือกนะอืมเป็นไพ่สองไม้เท้าหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้รอว่าเอออะไรยังไงมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะในเรื่องของการที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ยแต่เราเห็นใครหนึ่งคนในที่นี้เลือกที่จะตัดจบไปเลยไปเลยนะคะเป็นไพ่เด็ดห้าเหรียญนะคะเทอ่าไม่ต้องคุยกันละอะไรเงี้ยแต่มันก็มีความคิดถึงมันมีความตัดตัดกันไม่ได้เออมันมีความคำนึงหามันดูทรมานมันดูมีตัณหานะคะมันมีแรงดึงดูดอะไรเงี้ยเรายังอยากคุยถ้าเป็นความสัมพันธ์ไปไปกลับๆเนี่ยก็คือหน่องพูดตรงๆว่ามันยังตัดกันไม่ขาดนะอืมอันนี้คือบอกเป็นทางในล่วงหน้าเลยนะคะว่ามันยังตัดกันไม่ขาดเพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้เป็น player นะคะ player นะเวลาพูดอะไรเนี่ยเขาคิดมาแล้วอ่าเขาคนฉลาดอืมนะฉลาดแต่ว่าในเรื่องของการทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคือพูดให้คุณแบบตายใจหรือแบบให้รู้สึกแบบกินใจอะไรเงี้ยทัดใจจังเลยอะไรเงี้ยเออก็จะสื่อสารเก่งนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเติมเต็มอะไรเงี้ยเออเขาทำให้คุณไม่ได้หรอกในตามตามที่เขาพูดมาอืม toxic นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราคาดหวังไว้หน่องว่าจริงๆคือ point น่าจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กันมากกว่านี้แต่ว่าคือเขาน่าจะมีคนอื่นอยู่นะคะเลยทำให้เราต้องจบความสัมพันธ์นี้หรือว่าคุณมีคนอื่นอยู่แล้วมันก็ต้องจบความสัมพันธ์นี้แต่มันตัดไม่ได้มันเป็น toxic อยู่ในใจอะมันเป็นไพ่ The Moon ฝันถึงเพ้อถึงอะไรก็ไม่รู้นะคะถ้าสมมติว่ายิ่งสิบแปดบวกกันไปแล้วก็แบบโหพรรณนาเพ้อจึงใจจังเลยโว้ยอยากกลับไปซ้ำนะคะประมาณนี้เออนะคะมันเป็นแค่เกมนะความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลานนะคะแนวโน้มนะฮะแนวโน้มเนี่ยก็มันเป็น point ของการตัดกันไม่ขาดแต่มันไม่ชัดเจนมันไม่ชัดเจนคือเขาไม่เลือกเราแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งเราไปไหนเขาไม่ได้ปล่อยเราไปไหนเลยนะเพราะว่าเราน่าจะไม่ไปด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อเป็น chapter ถัดมาที่ว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกพอ move on เป็นวงกลมบางท่านมีเรื่องของการใช้งานนะคะมีเรื่องของการเป็นเพื่อนร่วมงานนะพึ่งพาผลพลอยได้รักแท้แพ้ใกล้ชิดเนื้อนะคะมันมันเป็นความสุขของเราอ่า connection นี้ The Sun สิบเหรียญนะคะ แต่เป็นรักที่แบบว่าเออต้องร้องขอนะคะเป็นไพ่หกเหรียญทำดีได้ไปได้ความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแต่ก็แต่ก็ใครหนึ่งคนในที่นี้ก็ทำดีกับอีกฝ่ายจริงๆนะควีนถือถ้วยหกเหรียญเนี่ยคือแบบ ให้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 ทุกอย่างนะคะให้ใจให้ความรู้สึกให้รักที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเงี้ยนะ เออไปหมดเลยนะคะบางท่านเปย์เงินด้วยนะคะโอ้โหสุดยอด ก็ ใดๆซะมันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะแต่จะให้ถามหาความชัดเจนว่าใครเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วฉันเป็นใครอะไรเงี้ยนะคะก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นชู้นะคะ แต่ว่าบอกเป็นตัวจริงก็ไม่ได้นะคะเป็นแค่คนคุยเป็นโลกอีกใบอันนี้ถูกถูกถูกเลย นะคะซึ่งในอนาคตคือความจริงเราก็รู้กันหมดนั่นแหละอืมนะแต่ว่า ใจเรามันอยู่ที่เขามันเลยตัดไม่ได้นะคะมันยังมีในเรื่องของความใจอ่อนนะคะ ผมรักเขา เรารักเขาคุณหน่องอ่ะเป็นต้นนะคะเออรักไปเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะมันเป็นเรื่องของทุกคนนะคะไม่ไม่หน่องแค่อ่านเฉยๆนะคะหน่องก็จะไม่อินนะ แต่ถ้าสมมติว่า เออมันหลาย อี พี มากแล้วแบบดำดิ่งเหลือเกินไม่สติสักทีอันนี้หน่องหน่องเริ่มจะเริ่มโมโหแล้วเพราะไม่ได้ดั่งใจนะคะ <laughs> งมงมไปละงมนานนะคะ ล้มได้ลุกให้ไวๆ ไพ่ ให้คำแนะนำเขาเออเขาก็พูดประมาณว่าเออคุณต้องพอดีนะใช้ชีวิตอยู่บนความพอดีแล้วก็ ใช้ในเรื่องของเหตุและผลอย่าไปงมงายอย่าไปจมอยู่กับอะไรที่มันแบบ ทรงนี้มากนักแล้วยิ่งเป็นฟีลว่าเออถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือ ไม่ต้องไม่คาดหวังอะไรเลยนะคะ อืม ต้องให้ตัวเองต้องให้ความแฟร์กับตัวเองด้วยนะความยุติธรรมต่างๆนะคะข้อเท็จจริงเหตุและผลอะไรเงี้ยควรจะใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคำแนะนำมานะ อย่าประมาทนะคะเพราะว่าถ้าประมาทแบบถ้าประมาทไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่งรับผิดชอบตัวเองนะคะมันไม่มีใครมา ช่วยเรานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับความเสี่ยงทุกครั้งที่เรามีความรักกันนะคะ ถึงแม้ว่าความจริงจะปรากฏแล้วแต่ว่าเรายัง move on ไม่ได้ ก็ขอให้ ดำรงสติตัวเองอยู่ตรงกลางเข้าไว้นะคะไม่ใช่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทุ่มให้มันหมดไปเลยแล้วสุดทางค่อยว่าแบบ มีเบรกแตะเบรกบ้าง นะคะมันเป็นข่าวอื้อฉาวมันเป็นไพ่ ห้าเหรียญกับเอ่อเด็กถือไม้เท้านะคะกับเดวิลนะ เออระวังจะเสียชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ อ่ะโดยประมาณโดยประมาณอย่าให้ เขามาทรีตเราเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ คนพวกนั้นจะทำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ยอม อืม อ่ะไปต่อกันใน part ของคนมีคู่ค่ะ มาค่ะ ต่อกันใน part คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ย มัน เหมือนชีวิตคู่มันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราหวังไว้เนาะ มันก็ค่อนข้างจะระเหี่ยใจแล้วก็ผิดหวัง น้องไม่แน่ใจว่า point ของปัญหาคือมันมาจากเราสองคนอย่างเดียวหรือว่ามันมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่า อ่า มันมีไพ่ของกลุ่มคนนะคะ อาจจะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ อีจุบอีจิ๊บนะคะอีจุบอีจิ๊บแบบว่าอีอีพวกช่างยุ่งนะคะ เออ แบบคนนอกอะนะ เออ แบบมายุ่งกับเราอยู่นั่นแหละนะ ก็เลยทำให้ connection เนี้ยมันเริ่มระส่ำระสายแล้ว มันเริ่มมีความรู้สึกว่า เอ้ย เรา เราหนึ่งเราเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าสองคือเรารักเขาจริงหรืออะไรเงี้ยนะคะ ด้วยความที่มันทะเลาะกันบ่อยเกิน มันมีดราม่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันเลยเปลี่ยนจากคนที่ใช่อ่ะ เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ใช่ ต่อให้มันดีมากแค่ไหนเราก็รู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ อืม ประมาณนั้น เพราะว่ามันเสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายทิฐิอยากเอาชนะอะไรประมาณนี้ ต่อให้ใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยค่ะจะพยายามนะคะ ยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ ยอมเป็นฝ่ายยอมอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่า ใครหนึ่งคนนี้ที่ค่อนข้างเป็นคนแข็งแข็งมากๆนะคะ แล้วก็จะมีทัศนคติแบบ ประมาณว่าแบบ ไม่ยอม อืม มาได้เลยนะคะ มาทำแบบนี้กับเราคือไม่ได้ มันเหมือนเป็นเส้นทางที่ต้องเลือกว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปนะคะ เพราะว่าอ่าพยายามแล้วแก้ไขแล้วปรับแล้วแต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมนะ บางคู่อยู่ห่างไกลกันนะคะ เออ มันอยู่ไกลกันแบบเราทำงานที่นึงคู่รักเราทำงานอีกที่นึงอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้เรื่องของการไม่ฟังกันเลยนะคะ ดื้ออะไรเงี้ย เออ นะคะ ไม่ฟังกันดื้อเอาชนะ ใช้แต่ลมอะไรเงี้ย เออ นำพาให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบห่างเหินมากเลยจากคนที่เคยรักกันอะไรเงี้ยนะ มันก็เหมือนเราจะไม่รักคนนี้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงล้วนๆเลย ในเดือนเมษายนนี้จะพบทั้งเหตุการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ เหตุการณ์ที่ดีก็อาจจะเป็นประมาณว่าเออใครหนึ่งคนนี้ที่เนี่ยพยายามเอาแบบ ยอมนะ จากเป็นคนที่ไม่ยอมอะยอมนะ แต่คนที่แรงอะก็แรงแรงไม่รู้ใครนะคะ พยายามจะเอาชนะแล้วก็แก้แค้นอีกฝ่ายสุดๆไปเลย จากคู่รักกลายเป็นคู่กรณี ทีนี้แนวโน้มนะคะ ก็เป็นไพ่สามดาบนะ เด็กถือดาบ เด็กถือไม้ เด็กถือถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะ มันก็จะมีช่วงของการ separation กันนะคะ อ่าบางท่านคือเลิกลาไปเลยนะ เลิกลาไม่คุยอะไรเงี้ย บางท่านคือมีปัญหากันพักนึงเลยไม่ได้คุยนะคะ ไม่ได้คุยกัน นะ แต่ก็พยายามจะง้อ พยายามจะส่งข้อความหา พยายามจะ เขาเรียกว่าไงอะคะ ทำให้ฝ่ายใจอ่อนอ่ะเออนะแต่ว่ามันหมางกันไงมันบาดหมางกันแล้วไง คำพูดคำจาอารมณ์อะไรเงี้ยอืม มือที่สามมัน <laughs> มันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะว่าเราทะเลาะกันเรื่องนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราใช้คำพูดแทงใจกันมากกว่าเออหงุดหงิดมาใส่เปี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขารู้สึกเจ็บเออคำพูดเราเจ็บเราใช้อารมณ์กับเขามากเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันมีแผลนะคะทั้งรักทั้งเกลียดแนวโน้มในอนาคตนะเออแนวโน้มในอนาคต ก็ ถามว่ามันมั่นคงไหมมันก็มั่นคงนะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้เป็นความรักที่ราบรื่นอะไรค่ะมันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอ่ะอืม แล้วก็ขาดในเรื่องของความสุขเพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่โรแมนติกนะคะอืมมันหมดใจไพ่ใบแรกมันขึ้นแปดถ้วยเลยไงทุกคนนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้เราแบบรู้สึกผิดหวังซึ่งไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายใครนะ ก็ แต่หน่องยังไม่ยังไม่ชัวร์นะว่าเลิกกันแบบแท้ทรูอะไรเงี้ย อืมเพราะเห็นไพ่ของการใจอ่อนอยู่อาจจะดันทุลังไปต่อนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเออคนรักเขาแบบค่อนข้างที่จะเย็นชากับเรามากเลยเพราะว่าเขาเดรนแล้วเขาแห้งแล้วความรู้สึกที่มีกับเรามัน มันมันหายไปนะคะแล้วก็ใครหนึ่งคนในที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักแรงเกลียดแรงเออถ้าไม่ทำเขาเจ็บอะไรเงี้ยทำเหนื่อยมากอะไรเงี้ยนะคะก็จากที่เคย รักมากๆมันก็อาจจะดูแบบเป็นนิ่งๆเฉยๆไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันหมดใจไปนานแล้วไง อืมนั่นนะคะมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยมันไฟกันโอ้ยสารพัด นะคะ พยายามกันแล้วแหละเราเห็นแล้วล่ะว่า พยายามแต่ว่ามันขาดความเป็นทีมเวิร์กนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะห่างกันเป็นคนแบบ เป็นคนอีโก้สูงนะคะเป็นคนแบบไม่ยอมคนอ่า คุณก็เลยรับบทแบบช้ำเลือดช้ำหนองนะคะคุณในที่นี้อาจจะเป็นมังกรหรือว่าชาวสองก็ได้นะคะทีนี้คำแนะนำเขาบอกว่าให้คุณเอาตัวเองอะไปอยู่รอบๆกับสิ่งที่มันเป็นความสงบสุขนะคะ ความสุข การไร้ซึ่งดราม่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่มันทำให้ จิตใจ ทัศนคตินะคะอารมณ์อะไรพวกเนี้ยคือปล่อยวางได้ประมาณนั้นน่ะ อืม แล้วมันจะทำให้ตัวเราสงบ กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็พบเจอกับความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ปรากฏว่าแบบ ไอ้คนนี้แหละที่ทำให้เราไม่มีความสุขหน่องอะไรประมาณนี้เนาะ เลิกกับมันได้ไหมอะไรเงี้ยเออก็ได้นะคะ เพราะมันไพ่สิบดาบไม่มีสิบเอ็ดดาบเนาะนะคะ สิบดาบกับคิงถือดาบก็ค่อนข้างที่จะโคอยู่นะคะ แบบว่าก็ไม่โรแมนติกเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้เหลือในเรื่องของ romantic feeling กับเราแล้วเขาก็ใช้สมองอย่างเดียวเลย ไม่ใช่เป็นคนไม่โรแมนติกนะ แต่เป็นเป็นไพ่สิบดาบสามดาบก็คือมันไม่มีความสุขมันเหนื่อยมันระหองระแหงทุกคน นะคะ ถ้าตอนนี้ยังปล่อยไม่ได้แล้วยังยื้ออยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวสักวันก็จะต้องปล่อยอยู่ดีนะคะเพราะว่าอยู่กับคนไม่มีใจล้างให้ตายก็ไปอยู่ดี อืมก็จะไปจากเราในวันที่เขาไม่มีใคร หรืออย่างกรณีที่สองก็คือก็อาจจะไปตอนที่มีคนอื่นแล้วก็ทิ้งเรา เออ อันนั้นเราก็ไปแรนดอมกันเราเองว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหลังจากนี้นะคะ อืม ลูกๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทีนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ Super Thanks นะคะ แล้วก็การสมัครสมาชิกช่อง ดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ อืมสงกรานต์นี้หน่องไม่ได้ไปเล่นที่ไหนเลยนะคะ ก็ดูดวงได้ <laughs> แต่เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ใน ไอ จี ต่อนะคะ ก็เฮงๆนะคะ happy กับ อะไรนะ วันสงกรานต์ของไทย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ของไทยใช่ไหมนะคะ อ่า รักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ Survivor ไปในปีนี้อีกปีด้วยกันนะคะ สตรองเข้มแข็ง มี attitude ที่ดี แล้วก็ มองโลกให้มีความสุขได้ในแต่ละวัน นะคะ ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะหน่องมองว่า point ของการเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วแบบว่าเห็นอะไรก็มันก็เป็นความสุขอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้เราแบบไม่เป็นภาระคนอื่นจริงๆนะคะ อาจจะต้องฝึกกันสักหน่อย แต่หน่องมองว่าระยะยาวน่าจะดีกับเรานะ ประมาณนี้นะคะ มังกร บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ